การเลือกของเล่นที่เหมาะสมกับเด็กตามวัยเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สติปัญญา และสังคม ต่อไปนี้คือคำแนะนำเกี่ยวกับของเล่นที่เหมาะสมตามช่วงวัยของเด็ก เด็กวัย 0-6 เดือน พัฒนาการเริ่มมองเห็นสีและวัตถุเคลื่อนไหว ฝึกการควบคุมกล้ามเนื้อมือและศีรษะ ของเล่นที่เหมาะสมประกอบด้วย โมบายแขวนที่มีสีสันและเคลื่อนไหวได้ ตุ๊กตาเขย่ามือ ผ้ายางนุ่มหรือของเล่นที่ปลอดภัยสำหรับเคี้ยว และกระจกที่ปลอดภัยสำหรับเด็กทารก ข้อควรระวังในการเลือกของเล่นสำหรับเด็กวัย 0-6 เดือนคือ เลือกของเล่นที่ไม่มีชิ้นส่วนเล็ก ปลอดสารพิษ และทำความสะอาดง่าย เพื่อความปลอดภัยของเด็ก เด็กวัย 6-12 เดือนพัฒนาการเริ่มคลาน นั่ง หรือหยิบจับสิ่งของ และเริ่มเรียนรู้เหตุและผล ของเล่นที่เหมาะสมประกอบด้วย บล็อกพลาสติกขนาดใหญ่ ของเล่นที่เรียงซ้อนได้ ของเล่นที่มีปุ่มกดหรือมีเสียง และลูกบอลนุ่มที่กลิ้งได้ รวมถึงของเล่นลากจูงหรือผลักเดิน ข้อควรระวังในการเลือกของเล่นสำหรับเด็กวัย 6-12 เดือนคือ หลีกเลี่ยงของเล่นที่มีขอบคม หรือชิ้นส่วนที่ถอดออกได้ง่าย เพื่อป้องกันการบาดเจ็บของเด็ก เด็กวัย 1-2 ปี พัฒนาการเริ่มเดิน ฝึกการเคลื่อนไหวและการแก้ปัญหาเบื้องต้น ของเล่นที่เหมาะสมประกอบด้วย ของเล่นที่ส่งเสริมการเคลื่อนไหว เช่น รถของเล่นที่ผลักได้ บล็อกตัวต่อขนาดใหญ่ เช่น เลโกดูโปล ของเล่นที่เลียนแบบการใช้ชีวิต เช่น ชุดครัวจำลองหรือโทรศัพท์ของเล่น และสมุดภาพที่มีสีสันหรือของเล่นที่มีพื้นผิวให้สัมผัส ข้อควรระวังในการเลือกของเล่นสำหรับเด็กวัย 1-2 ปีคือ ต้องมั่นใจว่าของเล่นแข็งแรงทนทาน และไม่มีชิ้นส่วนเล็กที่เด็กอาจกลืนได้ เพื่อความปลอดภัยของเด็ก เด็กวัย 2-3 ปี พัฒนาการเริ่มจินตนาการและเลียนแบบพฤติกรรมผู้ใหญ่ พัฒนาทักษะภาษา ของเล่นที่เหมาะสมประกอบด้วย ชุดแต่งตัวหรือเครื่องแต่งกายสำหรับเล่นบทบาทสมมุติ เช่น ชุดหมอ ชุดพ่อครัว รถของเล่น หรือชุดรถไฟจำลอง ของเล่นที่ส่งเสริมการวาดหรือระบายสี เช่น สีเทียนปลอดภัย และปริศนาง่ายๆ หรือของเล่นจับคู่รูปภาพ ข้อควรระวังในการเลือกของเล่นสำหรับเด็กวัย 2-3 ปีคือ เลือกของเล่นที่เหมาะสมกับขนาดมือและความสามารถของเด็ก เพื่อให้เด็กสามารถเล่นได้อย่างปลอดภัยและสนุกสนาน เด็กวัย 3-5 ปี วัยอนุบาล มีจินตนาการสูง เริ่มเรียนรู้การเล่นร่วมกับผู้อื่น ฝึกการแก้ปัญหา ของเล่นที่เหมาะสมประกอบด้วย ชุดตัวต่อที่ซับซ้อนขึ้น เช่นเลโก้ขนาดเล็ก อุปกรณ์ศิลปะ เช่นดินน้ำมัน สีน้ำ ของเล่นที่ส่งเสริมการเล่นบทบาทสมมุติ เช่น บ้านตุ๊กตา หรือชุดซูเปอร์ฮีโร่ และเกมง่ายๆ เช่น เกมจับคู่ หรือเกมทอยลูกเต๋า ข้อควรระวังในการเลือกของเล่นสำหรับเด็กวัย 3-5 ปีคือ ควรเลือกของเล่นที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และไม่ซับซ้อนเกินไป เพื่อให้เด็กสามารถเรียนรู้และเพลิดเพลินได้ เด็กวัย 6-8 ปี วัยประถมต้น พัฒนาการเริ่มเรียนรู้ทักษะการคิดวิเคราะห์และการทำงานเป็นทีมของเล่นที่เหมาะสมประกอบด้วย ชุดทดลองวิทยาศาสตร์ หรือชุดเครื่องมือช่างจำลอง เกมกระดานที่ต้องใช้กลยุทธ์ เช่นหมากรุกหรือเกมเศรษฐี อุปกรณ์กีฬา เช่นลูกฟุตบอลหรือชุดแบดมินตัน และของเล่นที่เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น เช่นชุดหุ่นยนต์ที่ตั้งโปรแกรมได้ ข้อควรระวังในการเลือกของเล่นสำหรับเด็กวัย 6-8 ปีคือ ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยและความสนใจของเด็ก เพื่อให้ของเล่นมีความเหมาะสมและน่าสนใจ เด็กวัย 9-12 ปี วัยประถมปลาย พัฒนาการมีความสนใจในงานอดิเรกและทักษะที่ซับซ้อนขึ้น ของเล่นที่เหมาะสมประกอบด้วย ชุดประกอบหุ่นยนต์หรือโมเดลเครื่องบิน เกมกระดานที่ซับซ้อน เช่นคทานหรือริสก์ อุปกรณ์ศิลปะขั้นสูง เช่นชุดวาดภาพสีน้ำมัน และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ เช่นกล้องดูดาวหรือชุดเขียนโค้ด